ฉันลืมตา ตื่นขึ้นมาก็ไม่คุ้นมัน ไม่มีเสียงใด ฉันเงียบงัน อยู่โลกนี้
มึงจะเปิดประตูให้กูดีๆหรือจะให้กูเข้าไปถลกหนังหัวมึง
อย่าเข้ามานะ เข้ามาสิ เข้ามา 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 นิ่งเลย
มึงไปทำอะไรคุณเขา โกหกขโมยของกูไปเอามาคืนเดี๋ยวนี้ คุณแม่เจ้าค่ะ อย่าทำอะไรสร้อยกับลูกเลยนะเจ้าค่ะอีบัว มึงไปเอาอะไรของคุณเขามามึงรีบเอามาคืนคุณเขาเร็วๆ
คืนเลยนะแม่ฉันไม่ได้เอาอะไรไปจริงๆนะแม่ เอาแหละเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ เสียงดังโวยวายไปหมดเลย
เหมือนจะดังมาจากเรือนคนใช้
จริงด้วยครับ นกรครับเดี๋ยวนกรไปแจ้งตำรวจนะครับผมว่าน่าจะเป็นหัวขโมยผมจะไปดูซะหน่อย
ตารามอย่าไปเลยลูก
โอ้ย
เฮ้ย พี่จอย
นางสร้อย
ไปแล้วเดี๋ยวพี่
นั่งก่อน
ค่อยๆพี่จอย
โอ้ยแกเป็นอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไปโดนอะไรมา
ฮะ
คุณแมนมามันจะฆ่านางบัว
มาอีกแล้ววะมาอีกแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยใครทำอะไรนะสร้อย
ผีค่ะ ผีทำร้ายนางสร้อยค่ะ
ผีที่ไหนแล้วนะจวง
ก็ผีนางแมนมากยังไงล่ะคะคุณรามขา
ใช่ค่ะ จริงๆนะคะคุณรามผีคุณแมนมากน่ะจะฆ่านางบัวค่ะคุณรามช่วยนางบัวด้วยนะคะช่วยนางบัวด้วย
นะสร้อยนะสร้อยใจเย็นนะ ตอนนี้บัวอยู่ที่ไหน
นี่ค่ะอยู่แถวๆเนี้ยค่ะมันอยู่แถวเนี้ยค่ะ
เอาละเดี๋ยว น้าจวงน้าปิกเดี๋ยวผมฝากน้าสร้อยด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปตามบัวเอง
คุณลาม
บัวเป็นอะไร
คุณรถช่วยบัวด้วย พี่แมนมาจะฆ่าบัว
บัวไม่ต้องกลัวนะแต่ฉันคุยกับย่าเล็กให้เอง
ไม่
บัว บัวอย่าไปนะบัว บัว
คุณรถรอผมด้วยสิครับ คุณรถ
นี่มัน
มึงจะไปไหน หนีกูไม่พ้นหรอก
ไม่นะแม่รถ
คุณรถ
คุณรถ
พี่ตารามไปไหนนะหรือว่าจะเกิดเรื่อง
ใจเย็นๆสิครับคุณพี่ ผมไม่เฟื่องไปดูแล้วเดี๋ยวคงมา
ปิดสิปิด
เฟื่อง เกิดอะไรขึ้นที่เรือคนใช้
ก็เรื่องเดิมๆละค่ะแต่คราวนี้เล่นหนักหน่อย
หนักขนาดมันจะฆ่าปริกกับพี่จวงดีที่หนีรอดมาได้นะคะคุณชายกร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฉันจะบ้าตาย
กลางวันก็เรื่องแม่รสสุคนพอตกดึกก็เรื่องผีย่ามันฉันน่ะเกลียดคนในตระกูลนี้จริงๆเลย วันๆน่ะอาจจะสร้างเรื่องวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น แล้วนี่ตารามไปไหนอะทำไมไม่กลับมาด้วย
คุณรามไปตามนางบัวค่ะมันวิ่งเตลิดไปไหนก็ไม่รู้ค่ะคุณหญิง
มันจะไปไหนก็ปล่อยมันไปสินี่แกสองคนเนี่ยไปตามตารามกลับมาเลยนะใครจะเป็นจะตายเนี่ยก็ปล่อยมันไป ไปสิ
ไปค่ะคุณหญิงค่ะ
เร็วๆสิน้องปิ๊ก
เฟื่อง เดี๋ยวไปดูหนูรถด้วยนะป่านนี้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ได้ค่ะ
ชัยกรนี่ยังไงอะ หลานชายตัวเองไม่สนใจ สนใจแต่แม่นั่นอะ
ในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน เราควรห่วงแขกไม่ใช่หรอครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอโทรไปยกเลิกตำรวจก่อนที่เรื่องจะวุ่นวายไปกว่านี้
คุณรถ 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 ไม่คุณรถคุณรถฟื้นสิคุณรถ คุณรถ คุณรถ
โอ้ตายไม่คิดจะดูทำไมเนี่ย จ้วงอะไรล่ะ
ดูสิปากมันเนี่ย
โอ้ยแกจะมาจ้วงอะไรอะไรลูกรีบไปรายงานคุณหญิงเร็ว
โอ้ย
เร็วสิไปพี่ลูกเร็วสิ
ตายแล้ว
คุณรถคุณรถคุณรถเป็นอะไรคะคุณรถ
รถจมน้ำนี่รถ
คุณรถคุณรถจะเป็นอะไรนะคะคุณรถ คุณรถ คุณรถคะคุณรถ
คุณรถรถ
คุณรถ คุณรถคุณรถเป็นยังไงคะ คุณรถคุณรถ คุณรถ
แม่รถ ฉันขอโทษนะ เธอยกโทษให้ฉันนะ
คุณรถ คุณรามคุณรามพาคุณรถขึ้นข้างบนนะคะอุ้มขึ้นไปเลยค่ะ
อะไรนะ แม่นั่นเนี่ยให้ทาลูกชายฉันเหรอ
อู้ใช่ค่ะคุณหญิงค่ะมันแกล้งทำเป็นตกน้ำนะคะแล้วก็ให้คุณรามได้ผายปอดให้ค่ะคุณหญิง
ยังไม่พอค่ะคุณหญิงค่ะปริกนะเห็นมันจูปากยังดูดื่มกับคุณรามเลยละค่ะน่าเกลียดน่าเกลียดค่ะคุณหญิงค่ะ
เลวผู้หญิงชั้นต่ำฉันไม่ยอมเอามันมาเป็นลูกสะใภ้หรอกนะ
ใช่ค่ะคุณหญิงค่ะเราควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะคะถึงปล่อยนานไปเนี่ยมันจะลามได้นะคะคุณหญิง
ไฟนี้นะคะคุณหญิงขามันไม่ใช่ไฟธรรมดานะคะมันเป็นไฟราคะค่ะอุ้ยนี่ปริกเห็นนะคะคุณหญิงขาว่านอกจากคุณรามแล้วมันยังอ่อยพี่ทวนด้วยค่ะ
จริง
จริงค่ะคุณหญิงขา
เห็นชัดๆเลย
เห็นนางเงียบๆอย่างเงี้ยนางฟาดเรียบนะคะคุณหญิง
ตายแรงค่ะ
ปริก ติกพาฉันไปจัดการมันเดี๋ยวนี้
อุ้ยได้ค่ะคุณหญิง
ได้ค่ะไปสิ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เร็วๆ
เชิญค่ะ
ยายมาดูอะไรนี่ดิ ดู จ้องตากันใหญ่เลยอะเหมือนประกาศเลยเนอะยายเนาะ
นี่เบาๆเดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก
คุณ โอเคนะ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยชีวิตฉันไว้
แค่คุณปลอดภัยผมก็ ดีใจแล้วนะครับ ผมคุณยังเปียกอยู่เลยอ่ะเดี๋ยว ผมช่วยเช็ดให้นะ
ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันเป็นอะไรเนี่ยแม่รถ